เดี๋ยวเรามาดูไพ่เล่าเรื่องวันนี้กันนะคะ ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงบ้างเนาะ เริ่มจากเดี๋ยวเราลอง มาดูความรู้สึกกันก่อนว่าเป็นยังไง วันนี้เป็นยังไงกัน พลังงานในฝั่งของเขาเพื่อน The Devil มาเลยอะเขาตอนนี้มีความรู้สึก มันเป็นความรู้สึกแบบ ลุ่มหลง เป็นความรู้สึกแบบ เครียดคิดมากคิดหนัก อารมณ์หึงอารมณ์หวงก็ได้นะเพื่อนนะ อยู่ในฝ้าของเขามันเป็นความรู้สึกแบบว่าเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ แล้วก็ทำอะไรก็ไม่ได้ด้วยนะ มีอารมณ์หึง มีอารมณ์หวง มีอารมณ์หงุดหงิดงุนง่านอยู่ในตัวเอง ประมาณอย่างนี้นะคะ พลังงานของเขาในวันนี้ขึ้นมาก็ The Devil เลยนะเพื่อน หงุดหงิดงุนง่าน หึงหวงอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แล้วก็ทำอะไรก็ไม่ได้ แล้วยังไงคะ อุ้ย พลังงานวันนี้ น่าจะมีอะไรดีๆแล้วไหม ฝั่งของเพื่อนนะพระศิวะขึ้นเลยนะ ในขณะที่ของเขาอะขึ้น The Devil นะ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ ได้แต่หึง ได้แต่หวง ได้แต่ส่อง แล้วก็กลับไปหึงไปหวงในพื้นที่ของตัวเอง แล้วก็หงุดหงิดงุนง่านอยู่ในอารมณ์ของตัวเอง เป็นเหมือนความร้อนที่คุกรุ่นอยู่ในใจ แล้วก็เอาออกไม่ได้ เล่าให้ใครฟังก็ไม่ได้ประมาณอย่างนี้นะคะ แต่พลังงานในฝั่งของเพื่อนขึ้นไพ่พระศิวะนะ เพื่อนมีการตัดจบในชีวิตของเพื่อนน่ะ ตอนนี้เพื่อนต้องการความสงบสุขในชีวิตอย่างมากเลยนะ แล้วก็อะไรที่มันไม่ดีกับในชีวิตของเพื่อน หรือเป็นสิ่งที่มันคาราคาซังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม้แต่ความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย พลังงานของเพื่อนมันคือการตัดจบเลยนะ ขึ้นมาคือ ฉันตัดจบเลยในขณะที่อีกคนนึงขึ้นมา The Devil ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วไงต่อคะ พลังงานของเพื่อนน่ะ ขึ้นไพ่พระกฤษณะนะคะ เนี่ยแหละค่ะ เนี่ย อันนี้มันเป็นไพ่เทพคติที่แม่หมอบอกเนาะว่าแม่หมอมีอยู่ในมืออีก2สำรับนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยที่แม่หมอใช้เปิดให้เพื่อนๆน่ะจะเป็นรุ่นคชานันนะ ก็คือรุ่นของพระพิฆเนศเนี่ยแหละ ข้างหลังก็จะเป็นยันพระพิฆเนศอย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็นดอกบัวของพระแม่ลักษมี อันนี้จะเหมือนกันแต่ว่ารุ่นใหม่ที่จะมาค่ะ จะเป็นสีฟ้าครามแบบนี้เลยค่ะ เป็นสำรับรุ่นพระกฤษณะนะคะ กับพระแม่ราธานะคะ แล้วก็ตัวขอบอะคชานันจะเป็นขอบสีส้มทองใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นของพระกฤษณะจะเป็นขอบสีเงินสวยงามมากนะเพื่อน ตอนนี้ยังเหลืออีก2กล่องนะคะ ถ้าใครสนใจออเดอร์ได้ จะมีการผ่านการบวงสรวงแล้วนะ เป็นไพ่เทพอะค่ะ ก็คือเพื่อนนำไปบูชาได้เลยนะ แล้วก็มีความแม่นยำสูงด้วย เผื่อใครอยากจะลองนำมาใช้นะคะ เป็นอีบุ๊ก ให้นะคะ ประมาณนี้ที่สามารถสแกนเข้าไปอ่านได้นะอ่ะต่อพลังงานของฟากเพื่อนนะคะ เพื่อนน่ะมีความรู้สึกว่า ชีวิตของเพื่อนน่ะมันถูกตัดมันตัดจบกับอะไรที่มัน toxic ในชีวิตไปแล้วอะแล้ว พลังงานของเพื่อนมันเป็นพลังงานที่ต้องการชำระล้าง ต้องการความสงบสุขแล้วสันติสุขในชีวิตของตัวเองอีกครั้ง ไม่ต้องการอะไรที่แบบว่า มาเดือดเนื้อร้อนใจในชีวิตของตัวเองแล้วนะคะ เพราะว่าสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วนะ พลังงานของเพื่อนเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนพลังงานของเขาวันนี้มารุนแรงมากเลยอ่ะ คนนึงดุดันตัดจบเยือกเย็นอีกคนนึงรุ่มร้อนเอาออกจากหัวไม่ได้ อสูรมุสิกะมาอีกแล้วเพื่อน ก็คือ ตัวของเขาอะนอกจากเขามีการแอบส่องเพื่อนด้วยนะ ส่องแล้วก็ยังไงเอาไปหึง เอาไปหวง เอาไปโกรธ อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แล้วก็ตอนนี้หน้าที่การงานของตัวเองก็ มันขึ้นว่าหน้าที่การงานเขาก็มีความเสียหายนะคะ การเงินก็ไม่ดีก็คือติดขัดอะมีความติดขัดและฝืดเคืองทางด้านการเงินด้วย อย่างเลวร้ายสุดมันบอกว่าถึงขั้นอดอยากนะ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ทุกคนนะคะ ประมาณนี้แต่ที่แน่ๆมันมีความเสียหายแหละ เป็นพลังงานแห่งความเสียหายที่เกิดขึ้นอยู่ในชีวิตของเขา หรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือตัวของเขาตอนนี้อาจจะกำลังป่วย เป็นโรคอะไรอยู่ก็ได้เหมือนกันนะเพื่อนนะ แล้วยังไงต่อคะ ในฟากของเขาอ่ะ ตอนนี้เขาอ่ะมีความรู้สึกว่าเขาอ่ะอยากจะกำจัดอุปสรรคต่างๆนะ ที่เข้ามาในชีวิตของเขา อุปสรรคที่ว่าเนี่ยทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคในเรื่องของ การงานที่เขากำลังประสบอยู่ที่มันไม่ประสบความสำเร็จใช่ไหมคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงิน เพราะงานมันก็นำมาซึ่งเม็ดเงินเนาะ เขาต้องการกำจัดปัญหาตรงนี้ แล้วก็รวมถึงเขาต้องการที่จะเอาชนะด้วยในความสัมพันธ์ที่มีอยู่กับเพื่อนนะ ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเขามองว่าทุกอย่างตอนนี้ชีวิตของเขาอ่ะ มันประสบแต่ความล้มเหลว แล้วมันมีแต่อุปสรรคทั้งหมด ตอนนี้ตัวของเขาอ่ะ มันเป็นแค่ความรู้สึกของเขานะว่าเขาต้องการที่จะมีพลังอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เขาอ่ะหลุดพ้นจากภาวะตรงนี้ไปได้อะนะคะ ในฝั่งของเพื่อนขึ้นพระเกศ เพื่อนมีพระเกศหรือพระเกศมงคลเนี่ยที่ดูแลคุ้มครองชะตาชีวิตอยู่นะ หรือว่าอีกนัยยะหนึ่งที่จะมีความหมายได้เนี่ยกรณีพระเกศขึ้นในฟากเพื่อน เพื่อนอาจจะเป็นคนที่มี sixth sense ก็ได้ หรืออีกนัยหนึ่งก็คือเพื่อนอาจจะ ถึงเพื่อนจะไม่ได้คุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเพื่อนน่ะมีจิตสัมผัสนะ ที่จะรู้ได้อะคือ ที่จะรู้ได้ว่าเขาคิดยังไงกับเพื่อนเขาคิดอะไรเขารู้สึกยังไงอยู่นะ มันเป็นความรู้สึกแบบว่า คนที่มันมีพลังงานที่เป็นคู่กันอยู่อะค่ะ แต่ว่ามันโดนพัดพรากเนี่ย มันจะสามารถสื่อสารกันได้โดยแม้ไม่ต้องพูดอะเพื่อน สมมุติว่าเวลาที่เขากำลังดิ่งใช่ไหม บางทีอารมณ์ของเขาที่มันเป็นความดีฟความดิ่งในฝั่งของเขาอะ มันก็ ตกกระทบมาถึงฟากเพื่อนได้เหมือนกันนะ อย่างบางวันเพื่อนรู้สึกเหงา รู้สึกเศร้าแบบไม่มีสาเหตุอย่างเงี้ย บางทีไม่มีอะไร บางทีมันเกิดจากพลังงานของเขาอะ เป็นพลังงานที่แค้นแค้น เป็นพลังงานที่เป็นความเดวิล เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ ได้แต่โกรธหึงหวงอยู่ในที่พื้นที่ของตัวเอง เมื่อมีหึงมีหวงความคิดถึงมันก็อยู่ในนั้นอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วเสร็จแล้วทีเนี้ยไอ้อารมณ์ต่างๆพวกนี้ที่อยู่ทางฟากของเขาอะบางทีมันสื่อมาถึงเพื่อนได้แล้วเพื่อนได้รับผลกระทบตรงนี้ด้วยนะ อย่างนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าพระเกตเนี่ยก็จะเป็นตัวที่บ่งบอกเหมือนกันว่า เอ๊ะ เรามี sixth sense เรารับสัมผัสกันได้นะ นี่พลังงานฝั่งของเขา The Tower ใหม่แล้วเพื่อน สงครามทุ่งคุรุเกษตร พังพินาศเป็นกลียุค เป็นชีวิตของเขาที่ตอนนี้ชีวิตของเขาอะแม้นะ ฉากหน้าเขาจะทำว่าเขาประสบความสำเร็จ เขาจะทำหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสอะไรแค่ไหน แต่ข้างในเขาอะร้องไห้นะเพื่อน บางทีไปแอบร้องไห้คนเดียวด้วยเหมือนกันนะ เพราะว่าชีวิตจริงๆของเขาอะตอนนี้ มันพังในทุกๆด้าน มันพังทั้งในด้านหน้าที่การงาน กรณีทำงานประจำก็ อาจจะไม่ได้เจริญรุ่งเรืองนึกออกไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าบางคนทำธุรกิจส่วนตัว บางคนก็ อาจจะเปิดดีลอะไรไม่ได้เลยก็เป็นไปได้ แล้วก็ในขณะที่คุณทำไม่ได้แต่ค่าใช้จ่ายมันถูกวิ่งอยู่ทุกวันประมาณอย่างเงี้ยค่ะทำให้การเงินติดขัดฝืดเคือง แล้วก็อีกนัยยะหนึ่งถ้าเกิดสมมุติว่า คุณกับเขาเคยมีปัญหา ด้านความสัมพันธ์ แล้วก็ไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์นั้นแล้ว หรือเขาอาจจะผลักคุณออกจากความสัมพันธ์นั้นไป หรือหักหลังคุณไปเอง แล้วเขาไปเลือกคนอื่น หรือเขาไปเลือกอยู่กับมือที่3หรือเลือกกับความสัมพันธ์ซ้อนที่เขาอาจจะมีมากกว่านั้น แล้วเขาไม่ได้บอกคุณ เพียงเพราะว่าเขาเห็นแก่ผลประโยชน์ใช่ไหม ตอนนี้บางคนนะ บางเคสนะ อาจจะต้องไปแบกรับภาระของทางฝั่งที่เขาเลือกด้วยนะ คือหนทางที่เขาเลือกมันพังหมดทุกอย่างนะเพื่อน แล้วไงต่อคะ ชลันทร พลังงานฝั่งของเขาวันนี้มันดีฟมากเลยเพื่อน คือชลันทรน่ะมันคือเหมือนกับว่าตอนนี้ตัวเขาอ่ะไม่ใช่แค่หึงแค่หวงอย่างเดียวนะ แต่เขามีความโกรธ มีความเครียดแค้นอยู่ในใจ มีความรู้สึกว่าทำไมวันที่ชีวิตคุณน่ะไม่มีเขาอ่ะชีวิตคุณมันเหมือนกับ คุณดีได้ทุกด้าน คุณไปได้เรื่อยๆ คุณสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ยังไง โดยไม่มีเขา เขาไม่มีความสุขจริงๆนะ หน้าตามีแต่ความเครียดแค้นเพื่อนเห็นไหม เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าตอนนี้เขาคิดว่าเขาอ่ะสูญเสียเพื่อนไปละ เขาทำเพื่อนหลุดมือไปแล้วล่ะ แล้วเขามีความรู้สึกว่า ในหัวใจของเขาในความรู้สึกเขาเขามองว่าเพื่อนยังเป็นคนของเขาอยู่ ในบางคนอาจจะเคย ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาก่อนตอนยังดีๆกันบางคนอาจจะ18บวกกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขามีความรู้สึกว่า คุณจะทำอย่างนี้กับเขาไม่ได้เพราะว่า คุณเป็นของเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาจะมาทวงทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามองว่ามันเป็นสิ่งที่ควรจะเป็นของเขาอ่ะคืนนะคะทั้งๆที่จริงๆตัวเองก็โยนทิ้ง เขาไว้กลางทางอ่ะตัวเองเป็นคนทิ้งไปเองทิ้งขว้างเพื่อนๆไปเองอ่ะเนาะแล้วยังไงต่อ จะมาทวงอะไรจ๊ะ เพื่อน เพื่อนดุมากเลยพลังงานของเพื่อนพระศิวะมาอีกแล้วค่ะ เพื่อนบอกว่า เธอจะทำอะไรเธอก็ทำไปเธอไม่ต้องมายุ่งกับฉันเพราะฉันตัดจบแล้วฉันต้องการความสงบสุขฉันต้องการความสันติสุขอย่ามายุ่งกับฉันอีกจะได้ไหมเป็นพลังงานพระศิวะที่ขึ้นมาทั้งคู่เลยนะเนี่ยพลังงานฝั่งของเพื่อนนะเพื่อน ดูสิ เห็นไหมคือ มัน จะบอกว่า เพื่อนพร้อมตัดจบจริงๆถ้าเกิดว่าเขามานำมาซึ่งปัญหานำมาซึ่งความเดือดเนื้อร้อนใจแล้วก็ไม่เคยมีความยุติธรรมอะไรให้กับเพื่อนเลยนะเพื่อนบอกเลยว่าเพื่อนไม่เอายังไงเพื่อนก็ไม่เอาจริงๆตอนนี้หรือ อาจจะมี ประเด็นอะไรกันเพิ่มเติมหรือเปล่านะเดี๋ยวเราลองมาดูกันต่อนะคะว่าหน้าไพ่จะอธิบายว่ายังไงเพราะว่าฝ้าของเขาเปิดขึ้นมาก็คือ อารมณ์หึงหวงเครียดแค้นชิงชังอารมณ์อดอยากแร้นแค้นอะไรขึ้นมาทางฝั่งเขาเต็มไปหมดเลยเนี่ย The Tower ก็มาเนาะประมาณนี้พลังงานของเขาไม่ดีเลยค่ะในขณะที่พลังงานของเพื่อนเหมือนยืนกรานกระต่ายขาเดียวเลยว่าฉันจบจ้าฉันจบจ้าพระศิวะขึ้นมาตลอดเลยนะแล้วไงต่อคะ เพื่อนบอกว่า เธออยากทิ้งเราไปเธออยากเห็นคนอื่นดีกว่าเราเธออยากดึงบุคคลที่สามมือที่สามเข้ามาในชีวิตของเธอและเธอเลือกที่จะทิ้งเราไปเพียงเพราะเธอเห็นเราเป็นของตายเธอจะอดอยากแร้นแค้นเธอจะเป็นอะไรเธอเป็นไปสิแต่วันนี้ฉันเป็นท้าวกูเบล่าฉันมีเงินมีทองใช้อยู่ในฟากของฉันน่ะฉันมีเหลือกินเหลือใช้ฉันอยากจะทำอะไรให้กับชีวิตฉันก็ได้ถึงฉันจะไม่มีเธอฉันก็สามารถใช้เม็ดเงินไปสามารถไปซื้อความสุขอะไรให้กับชีวิตของฉันก็ได้โดยฉันไม่จำเป็นต้องมีเธอเนี่ยพลังงานของคุณกับเขาอะต่างกันเลยนะเห็นเลยแล้วไงต่อคะ พลังงานชีวิตของเขานะเพื่อนตอนนี้ เขาจะอยู่แต่ในพลังงานไฟทั้งนั้นนะเพื่อนเห็นไหมเนี่ย เป็นแบบธาตุไฟทั้งนั้นเลยแล้วก็อยู่แต่ความมืดดำมืดบอดของชีวิตนะพลังงานของเขาตอนนี้เขามีความรู้สึกว่า เขาอะต้องการที่จะ ให้สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาตอนนี้ มันเป็นเพียงฝันร้ายได้ไหมมันเป็นเคราะห์ร้ายที่เป็นฝันร้ายในชีวิตของเขาได้ไหมให้คิดไปเสียว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตของเขาเลยได้ไหมเขารู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเขามากเลยนะเพื่อนนะและเขารู้สึกว่าเขาอยากจะลืมสิ่งเลวร้ายต่างๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเขาเนี่ยเขาจะต้องทำยังไงดีประมาณอย่างนี้นะคะ พลังงานของเขาอ่ะเพราะว่าที่เขาต้องประสบพบเจออย่างเงี้ยเพราะว่าเขาอ่ะ เคยทำตัวอหังการเคยมีคนเตือนเขาหลายคนในเรื่องต่างๆแต่ด้วย มันคงเป็นเคราะห์กรรมของเขาเองอะค่ะเพราะว่าเขาเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูงเนาะอีโก้สูงเชื่อมั่นในตัวเองใครเตือนอะไรก็ไม่เชื่อเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่เป็นหลักไม่เคยจริงใจกับใครแล้วก็เวลาที่คบคนเนี่ยเลือกที่จะคบคนเพื่อผลประโยชน์มากกว่าความจริงใจที่มีต่อกันเนาะอาจจะไม่ได้หมายถึงความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของความรักอย่างเดียวแต่หมายถึงการปฏิสัมพันธ์กับคนที่เป็นเพื่อนเรียกว่าเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็ตามในชีวิตของตัวเองด้วยนะจะคบใครมองแต่ผลประโยชน์ว่าฉันจะได้อะไรจากคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าพอเวลาตัวเองเลือกที่จะทิ้งสิ่งที่ดีที่สุดไปแล้วไปอย่างเงี้ยเพราะว่าเขามองว่าเพื่อนคือของตายใช่ไหมพอทิ้งไปปุ๊บเป็นยังไงล่ะตอนนี้เอาตัวเองไม่รอดแล้วต้องมานั่งรับเคราะห์กรรมอย่างเงี้ยแล้วไงต่อคะ พลังงานฝั่งของเขามันเป็นพลังงานที่ดูไม่น่าเข้าใกล้เลยอะเพื่อนวันนี้ เนาะ นี่ค่ะสิ่งที่เขาบอกเขาเป็นหนูมุกซิกะนะเขาบอกว่า เขาอะอยากจะขอกลับมา คุยกับเพื่อนเริ่มต้นกับเพื่อนใหม่อีกรอบได้ไหมถ้าเป็นไปได้เขามีความรู้สึกว่า เขาอะอยากได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนอีกครั้งอยากกลับมาขอโอกาสกับเพื่อนอีกครั้งประมาณนี้นะคะเนี่ยคือความรู้สึกของเขาอะนะเพราะว่าตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาไปแล้วเขาเอาตัวไม่รอดแล้วแต่การที่จะเดินมาบอกคุณบอกว่าเรามาดีกันได้ไหมเธอฉันไปแล้วฉันไม่รอดแหละฉันขอกลับมาดีกับเธอ ก็ยังถืออีโก้ไว้อยู่นะเพื่อนแล้วก็ถือต่อไปซึ่งตรงนั้นก็ตอบไม่ได้นะว่าเขาคิดจะยังไงต่อไปนะแต่เขาอยากจะขอโอกาสจากเพื่อนจะกลับมาจริงๆว่ะเพื่อน Chariot ขึ้นนะคะ The Chariot คือเหมือนกับว่าเขาอะเตรียมควบม้าละเป็นม้าขาวด้วยนะเขาเตรียมที่จะหาตอนนี้มันเหมือนกับว่า เขาจะวางแผนเนี่ยแหละเพื่อที่จะเดินทางกลับเข้ามาในชีวิตของเพื่อนอีกครั้งนะคะแต่ในการวางแผนเนี่ยไม่รู้นะว่าต้องใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่เพราะว่า มันเป็นความรู้สึกเหมือนกับว่า เขากลัวหน้าแตกอะกลัวกลับมาแล้วเหมือนกับเพื่อนปฏิเสธเขาแต่ว่า The Chariot เนี่ยพลังงานเลข3มันขึ้นนะ ถ้าอย่างเร็วก็ภายใน3อาทิตย์3เดือนอะไรเงี้ยค่ะที่เขาจะวนกลับมามีโอกาสเป็นไปได้สูงนะเพื่อนนะประมาณนี้นะนับจากวันนี้โดยประมาณนี้ค่ะที่ว่าเขาจะกลับมาอาจจะกลับมาขอโทษมาขอคืนดีมาปลดล็อกอะไรต่างๆในชีวิตของเขาที่เขามีกับเพื่อนๆนะประมาณนี้ค่ะ ก็ ความหวังของเขาในใจของเขาคือเขาต้องการที่จะกลับมาเนี่ยเพื่อปลดล็อกตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะอย่างน้อยที่สุดหวังจะมาขอโทษคุณแล้วก็ไม่อยากจะติดค้างในใจก็ยังดีเพื่อเป็นการฟื้นตัวฟื้นชีวิตของเขาเองเพราะเขามีความรู้สึกว่า หรือเคราะห์กรรมที่เขาทำแบบนี้ที่เขาต้องมาเจอเนี่ย เพราะว่าเขาเคยทำกับเพื่อนเอาไว้นะคะ ทีนี้มันมีไพ่อีกหนึ่งใบที่หล่นลงมา แม่หมอขออ่านคู่เลยแล้วกันนะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ปัญหาในชีวิตที่เกิดขึ้นเนี่ย คือมันเกิดขึ้นจากตัวเขาเลยนะ ที่ครั้งหนึ่งเขาชอบดูถูกดูหมิ่นคน หรือว่าเย่อหยิ่งจนเกินไป หรือใครเตือนอะไรก็ไม่เชื่อนะคะ พลังงานตรงนี้เป็นของเขาทั้งหมดเลยนะ แต่พลังงานของเพื่อนวันนี้ก็ ตัดจบ ตัดจบ ตัดจบอย่างเดียวเลยสังเกตไหมคะพระศิวะขึ้นเบิ้ลเลยนะเพื่อน อ่ะ เดี๋ยวมาดูไพ่ข้อความกันนะคะ ว่าไพ่ข้อความว่ายังไงบ้างนะ เพื่อนเขาต้องการที่จะมาขอขมาเพื่อนนะ คิดว่าเนี่ยถ้าพลังงานชาริออตมันตกเลข3อ่ะ ภายใน3วันอาจจะเร็วไปมั้ง ภายใน3อาทิตย์3เดือนประมาณอย่างเงี้ยแหละค่ะ ไม่เกินนี้นะ เขาน่าจะหาหนทางที่กลับมาอยู่อะค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ ในการที่เขามา อยากจะมาขอขมาเพื่อนเนี่ย ก่อนที่เขาจะมา แม่หมอมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะส่งสัญญาณอะไรบางอย่างมาให้เพื่อนรับรู้ก็ได้นะ เพราะแต่ละคนการส่งสัญญาณก็ จะไม่เหมือนกันอีกนะ มันเป็นเรื่องของคนสองคนที่จะรู้กันนะคะว่าพวกคุณสื่อสารกันยังไง อาจจะมีบางคนอาจจะมีการบล็อกกันเกิดขึ้นเนาะ เธอบล็อกฉันไม่ฉันก็บล็อกเธออยู่ประมาณอย่างนี้ใช่ไหม แต่ว่าท้ายที่สุดเขาจะหาวิธีการที่ เหมือนกับจะส่งสัญญาณให้คุณรู้ว่าฉันจะกลับมาแล้วนะอะไรเงี้ย แต่ว่าเพื่อนลองดูนะว่าเขาจะประมาณแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ แต่ที่แน่ๆก่อนเขามา เขาน่าจะส่งสัญญาณแบบอย่างนี้แหละแน่ๆ เหมือนกับว่าฉันจะกลับมาแล้วนะ แต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน เพื่อนลองสังเกตคู่ของตัวเองดูนะว่าปกติแล้วพวกคุณเวลามีการคุยอะไรกันที่เป็นภาษาลับๆรู้กันอยู่สองคนน่ะ พวกคุณสื่อสารกันยังไงเนาะ แล้วก็ท้ายที่สุดนะคะ ปิดจบที่ความทรงจำ เขาคิดถึงในอดีตที่เขาเคยมีเพื่อน เป็นช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน บางคนอาจจะอยู่เป็นครอบครัวกันแล้วด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนอาจจะมีลูกอยู่ด้วยกันแล้วด้วยนะ เขาอยากจะกลับมาเป็นครอบครัวของคุณอีกครั้ง แล้วเขาคิดที่จะกลับมาเพื่อขอโทษ เพื่อจะมาทวงทุกอย่างที่มันเคยเป็นเขาคืนนะคะ อยู่ที่เพื่อนแล้วว่าเพื่อนจะให้โอกาสไหม แต่ไพ่พระศิวะวันนี้ขึ้นดุมากเลยเพื่อนว่าเพื่อนจะตัดจบอย่างเดียวเลยนะ เพื่อนไม่อยากจะวุ่นวายอะไรอีกแล้ว ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับแรนดอมวันนี้นะ ถ้าตรงกับใครก็น้อมรับไปนะคะ ถ้าไม่ตรงก็วางไว้ตรงนี้ดูเป็นเพื่อเป็นความบันเทิงไปแล้วกันเนาะ ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ